เป็นไงครับ ขี่ช้าง
ร้อน
ร้อนแล้วครับ โอ้โหแล้วดูขี้ช้างหน่อยครับ
จะเอาสักก้อนกลับบ้านไหม
โอ้โหไม่ไหว
เขาแจกนะ
อืม นี่ จะบอกว่า มันเงิบมากเลย
โยกโยกโยก
มันเงือบมากเลยนะ
จะถ่ายทำไมว่าวิดีโอเนี่ย
พี่ ช้างตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ฮะ
อ่ะบิ๊กซี
อ้าวบิ๊กซีเหรอโอ้โห ตายแล้วตัวไหนมีโลตัสไหมเนี่ย
บิ๊กซี น่าจะมีอยู่แล้วเนี่ยน่ะไอ้ตัวนั้นกำลังจะขี้เห็นไหมเนี่ยทำท่าเนี่ย
โอ้โห อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแทงเอานี่ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
นี่ช้างมัน ดูเหมือนตัวนี้จะไม่ได้รับแขกกันเนี่ย
มันป่วยหรือเปล่า
มันยังไม่เชื่อง
โอ้มันตัวเล็กอยู่นะ
คิดว่ามันคงยังไม่เชื่อง
จะบอกว่าโอ้โห
ถ้าควานเลี้ยงไม่อยู่เขาจะทำงานไม่ได้
ใช่
อันตราย
จะไม่เชื่อง
จริงๆช้างนี่เป็นสัตว์ที่รู้ความรู้ภาษาคนมาก
ใช่
แต่มันก็มีอารมณ์
ใช่พี่ บิ๊กซีกี่ขวบแล้ว12เหรอโอ้โห
2 ปีแล้ว
12นี่ทำไมคน12ตัวเล็กกว่านี้เยอะเลยอ่ะ โอ้ถ้ามีลูกเดี๋ยวจะฝึก ให้มารับ
แบกคนเหรอ
บ่าวแบกคน
อุ้ยช้างขี้เห็นไหมเห็นช้างขี้ยัง
โอ้โห เป็นบุญตานะ
ขี้ตามเลยขี้ตามขี้ตามโอ้โห
เป็นบุญตาแล้วเนี่ย ช้างขี้อย่าขี้ตามช้างนะ ดู อาการนี้จะเงิบมากเลย
โยกโยกเนี้ย
โอ้โห
ช้างรอบ
โอ้โห ดีมาก